พายุมาตราหนึ่งสี่สี่ พรรคน้ำเงินไม่กล้าจ่ายเงินงูเห่าครับ <laughs> ทำไมล่ะ จ่ายไปก็ศูนย์สิ ฉะนั้นงูเห่าระดับเกรด A เกรด B เกรด C เนี่ย ตอนนี้เขาบอกว่าหงอยเลย หงอยเลย ยังไงมันก็มาแน่ มาแน่ครับ ไอ้พายุมาตรา สี่สิบสี่ ตามรัฐธรรมนูญ เพราะปปช.ได้ออกมาแถลงชัดเจนแน่นอนแล้วครับ ว่ามาตรา สี่สิบสี่ เนี่ย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วในการโยกงบ ซึ่ง รัฐบาล สองรัฐบาล คือรัฐบาล เศรษฐาและรัฐบาลแพทองธาร คือเสร็จแล้วไง เมื่อเสร็จแล้วรักษาการเลขาธิการคณะกรรมการปปช.คือคุณสุรพงษ์อินทรถาวร และรับหน้าที่เป็นโฆษกด้วย ออกมาแถลงเมื่อสัปดาห์ก่อน ยืนยัน ชัดเจนว่า ใครที่ฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งสี่สี่ กรณีการโยกย้ายงบประมาณกรณีกล่าวหา ซึ่ง คนที่ถูกกล่าวหาก็คือ นายเศรษฐาทวีสิน ตอนที่เป็นนายก และนางสาวแพทองธารชินวัตร ตอนที่เป็นนายก รวมทั้งคณะรัฐมนตรี และคณะกรรมาธิการซึ่ง แปลงงบ งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และ หกสิบเก้า ทีนี้ ไอ้งบปี หกแปด เนี่ย เจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ย ได้จัดทำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี หกแปด รวมไปถึง นอกจากข้าราชการแล้วยังรวมไปถึงสสและสว และพวกนี้ก็รวมกลุ่มกัน ที่ลงมติเห็นชอบพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ หกสิบเก้า ซึ่งจบไปเมื่อเร็วๆนี้ ตอนนี้องค์คณะไต่สวนดำเนินการเสร็จแล้วครับ และเป็นการไต่สวนในทางลับ คุณสุรพงษ์ซึ่งเป็นรองเลขาและรักษาการเลขาปปช.บอกว่าเรื่องนี้ ในปัญหาข้อกฎหมายเรื่องการแปรยติ และเรื่องดอกเบี้ยเงินกู้ หรือการส่งใช้ตามกฎหมาย ตอนนี้สรุปสำนวนแล้วเพื่อจะส่งให้กับปปช.ชุดใหญ่ ได้ตัดสินใจครับ ทีนี้ไอ้เงินก้อนนี้ มันมากมายขนาดไหนมันมากมายประมาณสัก สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท เป็นงบปี หกแปด เพราะรัฐบาลเศรษฐาและรัฐบาล แพทองธารเป็น ผู้ที่ ดำเนินการร่วมมือกับสสและสวและคณะกรรมาธิการในการแปลงบ ที่จริงงบนี้เขาต้องเอาไปใช้ ใช้หนี้ธนาคารและดอกเบี้ย มีธนาคารไหนบ้างครับ ที่รัฐบาลเป็นหนี้เขาและไม่ใช้จ่าย โยกงบมาใส่งบกลาง แล้วเอางบนี้ไปแจกประชาชนคนละหมื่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 น หลังจากนั้นก็เอาไปตะแลบแต่แต่ไปเที่ยวกันต่างประเทศอ้างว่าไปประชุม หลังจากนั้นก็ไปช้อปปิ้งกัน ยังสาดเสียเทเสียคือแบบ สุรุ่ยสุร่ายมากที่สุด แม้กระทั่งงบซอฟต์พาวเวอร์ ห้าพัน ล้านก็ยังชี้แจงไม่ได้ว่ามันเป็นไงมาไง หมดไปเยอะแยะมากรัฐบาลชุดก่อน ถามว่าอนุทินโดนไหมก็เขาไปร่วมกับเขาไงเป็นรองนายกไง พรรคภูมิใจไทยก็เป็นรัฐบาลชุดนี้ด้วยโดนหมดครับไม่เหลือครับ โยกงบไปใส่งบกลางแทนที่จะเอางบเนี่ยไปใช้หนี้กับห้าธนาคาร มีธนาคารไหนบ้าง หนึ่ง ธกส ธกส สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท ธนาคารอาคารสงเคราะห์ห้าร้อยเก้าสิบสองล้านบาท ธนาคารออมสิน สองพันหกร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทนี่เงินเด็กลูกๆหลานๆที่ฝากไว้ นะ ฝากไว้ครับ แทนที่จะงบไปใช้หนี้พวกนี้ไม่ใช้ นี่คือความผิดครับ เอส เอ็ม อี Bank สามร้อยสามสิบ ล้านบาท Exim Bank เจ็ดสิบสอง ล้านบาท ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเป็นความผิด หลายท่านถามว่าเอ้าแล้วจะโดนไหมอ้าวมีศาลตั้งต้นอยู่แล้ว ก็เรื่องคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานไง คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน พรรค